สิทธิการิยะ พระเถระให้พร สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักผมอาจารย์ชาติ ราชครู วันนี้จะนำพระขุนแผนของพระเดชพระคุณ หลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตแห่งวัดชลประทาน ราชดำริ มาให้คุณได้ชมกัน เอ่ยนามหลวงปู่ฤทธิ์วัดชลประทานก่อนแหมท่านล่วงลับดับสังขารไปนานหลายหลายสิบปีแล้วว่าได้ ท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ในฝักในฝ่าย ของภาคอีสานใต้สำเร็จวิชาสวย วิชาทางเขมรมากมาย โดยเฉพาะวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ของเขมรของแรงนี่ท่านสำเร็จมา หลวงปู่ฤทธิ์ท่านมีชื่อเสียงเคียงคู่มากับโอสมัยนั้นนะหลวงปู่คีวัดศรีลำยอง หลวงปู่หงพรหมปัญโย แห่งสุสานทุ่งมน หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน หลวงปู่ธรรมรังสีนี่แม้แต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ ก็ยังยกย่องหลวงปู่ฤทธิ์ว่าท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่เลยทีเดียว หลวงปู่ฤทธิ์ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้มากมาย ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ก่อกำเนิดเกิดอิทธิคุณ ใครเอาไปใช้ด้วยความเคารพเลื่อมใส ก็ย่อมจะเห็นผล ว่าวัตถุมงคลของท่านแรงจริง พระขุนแผนพลายกุมาร รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นพระขุนแผนยุคแรกๆรุ่นแรกๆของท่านมีประสบการณ์มากมาย แรงจนชนิดที่เขาบอกว่าแรงไม่แพ้พระขุนแผน พระเกจิอาจารย์องค์ใด แล้วก็แรงแบบเขมรนะสร้างในปี 2542 โอ้รุ่นนี้สร้างปี 2542 หมายความว่าจนถึงปัจจุบันนี้โอ้ย20 กว่าปีนะคุณเอ้ยนะครับ นอกจากผงพลายกุมาร ยังผสม ของวิเศษอีกชิ้นหนึ่งในพระขุนแผนนั่นก็คือ ผงพญายมพบาลใจอ่อน แล้วก็ผสมผงวิเศษ ผสมพระขุนแผนว่านยาของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนนี่อาจารย์เปล่งบุญยืนนี่หลายๆท่านที่ชอบของแรงชอบของเขมรชอบพระขุนแผนสายพราย ก็จะต้องทราบว่าท่านเป็นยอดฆราวาสมือฉมัง มีพลังจิตสูง เป็นผู้ที่สร้างพระขุนแผนผงพลายกุมารในสายฆราวาสยุคปัจจุบันที่มีราคาค่าเช่าบูชาแพงมากนะพระขุนแผนรุ่นนี้ของหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยมีผสมผงพิเศษของอาจารย์เปล่ง ผงพลายอาจารย์เปล่ง แล้วก็ผงยมพบาลใจอ่อนด้วย มีสร้างด้วยกัน2พิมพ์ใหญ่ๆนะครับ ผมอธิบาย ง่ายๆให้ฟังว่าเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็ด้านหลังก็จะมีตะกรุดแตกต่างกันไปวันนี้ผมนำขุนแผนพลายองค์จ้อยหรือว่าพิมพ์เล็กมาให้คุณได้ชมกัน ด้านหลังเนี่ยเป็นตะกรุดเงินหลวงปู่ฤทธิ์ทำการปลุกเสกเป็นอย่างดี แล้วยันด้านหลังพระขุนแผนพลายพิมพ์เล็กเป็นยันสาลิกาลิ้นทองโอ้คุณดูนะพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์เล็กยอดขุนพลเล็กของหลวงปู่ฤทธิ์วัดชลประทานที่ผสมผงวิเศษทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ผสมผงยมพบาลใจอ่อนผงนี้ขึ้นชื่อลือชามากของหลวงปู่ฤทธิ์ผสมมวลสารว่านยาผงพลายของอาจารย์เปล่งบุญยืนด้านหลังประทับด้วยพระยันสาลิกาลิ้นทองหมายความว่าพูดจาเจรจาอะไรกับใครเขาหลงไหลไปตามปากเรานี่ของดีอย่างนี้สร้างมาถึงปัจจุบันปี 2542 ปัจจุบันนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วเรียกว่าเป็นพระกลางเก่ากลางใหม่ที่น่าบูชาที่สุดราคาค่าเช่าบูชาก็ยังไม่แพงยังพอเสาะแสวงหากันได้ที่สำคัญของเก๊ของทำเทียมเลียนแบบยังไม่มีเป็นพระขุนแผนที่เมตตาดีมหาเสน่ห์ดีแขวนติดตัวไว้ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตาชูชุบอุปถัมภ์คุณแขวนบูชาแล้วคุณจะรู้ว่าของแรงของดีอย่างนี้นี่แหละพระขุนแผนพิมพ์เล็กของหลวงปู่ฤทธิ์วัดชลประทานของแรงของเขมรดีอย่างนี้เมตตาแรงอย่างนี้นี่เองครับ